สวัสดีครับผม ป๊อปจาก Tongchin Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ได้ฟัง มาจากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ อ้าวแล้วก็ตามเดิมเนาะผมจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเรื่องแล้วก็แทนบุคคลคนนั้นเจ้าของเรื่องเนี่ยว่าเป็นผม เพื่อความอินในการเล่าเรื่องนะครับงั้นไม่เสียเวลากันดีกว่าเราเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า ผมเนี่ย เรียนอยู่ใน มหาลัยแห่งหนึ่ง แล้ว มหาลัยแห่งเนี้ยก็ขึ้นชื่อ ในเรื่องของสิ่งลี้ลับสิ่งมองไม่เห็นเนาะ ก็ได้ยินได้ฟังมาบ้าง มันถึงขั้นเป็นตำนานของมหาลัยเลยอะว่ามหาลัยเนี่ยจะมีตำนานนี้ นี้นี้นี้แล้วก็นี้ซึ่งผมก็เป็นนักศึกษาปกติครับ เรียนอยู่ตอนนั้นปีที่3ละแล้วในช่วงปีที่3เนี่ยก็จะเริ่มเข้าช่วงที่บางคนก็เริ่มไปฝึกงานเนาะบางคนก็ฝึกงานเสร็จแล้วแล้วก็เริ่มคิดเรื่อง thesis ของตัวเองว่าโปรเจกต์จบเนี่ย thesis จบเนี่ยจะทำเรื่องอะไรดี ซึ่งตอนนั้นอ่ะตัวผมเองก็ยังเตะในมหาลัยอยู่มหาลัยดึกเป็นประจำเนาะประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยคือเป็นเรื่องปกติของเด็กมหาลัยมากเลย แล้วผมเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยู่ดึกด้วยการที่บ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้มหาลัยด้วยก็เลยไม่ค่อยแคร์เรื่องเวลาในการกลับสักเท่าไหร่ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็นั่งทำโปรเจกต์อยู่กับเพื่อนอีก 2-3 คน ที่ห้องห้องหนึ่งของมหาลัยนะครับเป็นห้องประจำของเอกผมเองเป็นเอกวิชาที่มีห้องส่วนตัวดูน่าหมั่นไส้เนาะ และไอ้ห้องเนี่ย จะอยู่ที่ชั้น4ของตึกมหาลัย และข้างๆห้องก็จะมีลิฟต์ส่งของ ที่ใครๆก็ตามแต่สามารถใช้ลิฟต์นั่นได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาลิฟต์ตัวนี้ไว้ขนของ แต่พวกผมเนี่ยก็จะใช้ลิฟต์ตัวนี้เป็นประจำด้วยความที่ พอขึ้นลิฟต์มาก็ถึงห้องนี้เลยก็เลยแบบ วันนั้นก็ นั่งอยู่ในห้องนี้แหละครับกับเพื่อนอีก 2-3 คน ก็นั่งคิดโปรเจกต์ไปคิดกันไม่ตก ทุกคนหลายคนก็คงเข้าใจเนาะเวลาเราอยู่ที่บ้านในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้จริงจังอ่ะเราก็จะคิดอะไรพวกนี้ไม่ออกเนาะ ก็เลยต้องเอาตัวเองมาอยู่ในมหาลัย มาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่จะช่วยกระตุ้นให้เราแบบคิด โปรเจกต์อะไรแบบนี้ออกมาได้ ก็นั่งคิดกันไปครับนั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างเพื่อน อีก 2-3 คน แล้วทีเนี้ย พอ พอมันเริ่มมีไอเดียเนี่ย พวกเราก็จะเริ่มแบบ search หาข้อมูลนู่นนี่นั่นเป็นปกติพวกผมก็ พอเริ่มมีอะไรเข้าหัวแล้วพวกผมก็จะเริ่มแบบ หา กันไปตะบี้ตะบันหาตะบี้ตะบันหาไม่สนใจเรื่องเวลาเลยว่า เวลาตอนนั้นจะเป็นเวลากี่โมงแล้ว ก็หาไปหาหาหานั่งหากันไปจนถึง 4-5 ทุ่ม แล้วก็ เพื่อนอีก3คนเนี่ย เขาไม่ได้อยู่หอแล้วบ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับมหาลัยแต่ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น ก็อยู่ในระยะขับรถแค่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วทีเนี้ยพอมันถึงเวลา4 ทุ่มแล้วมันเริ่มดึกละแล้ววันถัดมาก็มีเรียนพอดีไง เพื่อนก็เลยแบบ อ่ะ เชี่ยพวกมึง4 ทุ่มแล้วกูต้องกลับบ้านแล้วไม่งั้นพรุ่งนี้ไม่มีแรงตื่นมาเรียน ก็เลยอ่ะ จัดการเก็บข้าวของเก็บข้าวเก็บของแยกย้ายกันไปแต่ผมเนี่ย ด้วยความที่ยังติดลม ก็เลยนั่งหาต่อไปว่า เอ้ยโปรเจกต์เราเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง เพื่อนก็เริ่มกลับกันละทีละคน2คน ก็ทุกคนก็ต่างฝาก ปิดไฟปิดนู่นปิดนี่ส่วนห้องเนี่ยไม่ต้องล็อกเพราะว่า ไอ้ตัวของห้องเนี่ยมันใช้วิธีการสแกนนิ้วเข้าอยู่แล้วผมก็นั่งไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเที่ยงคืน ผมก็เลยอ่ะ มันต้องกลับแล้วว่ะไม่งั้น ตื่นมาเรียนไม่ทันแน่เลย ก็เลย เก็บของเอาโน้ตบุ๊กใส่กระเป๋าเตรียมตัวนู่นนี่นั่นเดินออกไป ทำประจำเดินออกไปทางหน้าห้องเลี้ยวซ้าย แล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่งเพื่อไปกดลิฟต์ พอกดลิฟต์เสร็จปุ๊บลิฟต์ก็มา แล้วตัวเราอ่ะก็เดินเข้าลิฟต์ ซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะ ว่าลิฟต์เนี่ยอยู่ชั้น4มันต้องผ่าน3 2แล้วก็ไปชั้นที่1คือชั้นที่1เนี่ย จะเป็นลานโล่งๆใต้ตึก แล้วก็รถผมเนี่ยจอดอยู่ที่จอดรถที่ไกลไปประมาณ 200-300 เมตร ก็กะแบบออกจากลิฟต์แล้วเดินออกไปเลย ก็เข้าไปในลิฟต์กดปิ้งประตูปิด ฟึบอย่างนี้ แต่ moment ก่อนที่ประตูจะปิดนิดนึงเนี่ย ผมก็เห็นคน เดินผ่านหน้าลิฟต์ เห็นไวๆเป็นคนใส่ชุดแบบ ชุดช่างอะนึกออกไหม เหมือนกึ่งชุดหมีสีเทาหม่นๆหน่อย เทาอมน้ำเงินนิดๆเดินผ่านหน้าลิฟต์ไป ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเอ้ย พี่ช่างอยู่ดึกเว้ยแสดงว่า ต้องมีอะไรเสียมีอะไรซ่อม ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ลงลิฟต์ได้ปกติ แล้วตามปกติของคนเนี่ยเวลาจะลงลิฟต์ลงไปชั้นไหนเนี่ยมันก็ต้องกดชั้นที่ตัวเองจะลงใช่ไหม ในส่วนของผมตอนนั้นก็คือกดชั้น1แต่พอลิฟต์ลงมาชั้น3ลิฟต์กลับจอดครับ ก็อาจจะมีใครกดลิฟต์ เพื่อที่จะขึ้นก็ได้ก็อาจจะมีคนที่อยู่ดึกเหมือนเราก็ได้ ก็ไม่ได้คิดอะไร ประตูลิฟต์ก็เปิดครับ แต่ไม่มีคนยืนอยู่หน้าลิฟต์เลยก็คงคิดว่าเอ้ยระบบมันเอ๋อละ ก็หันไปกด ไอ้ลูกศรปิดประตู ลิฟต์ก็ปิด ก่อนที่มันจะปิดนิดเดียวเนี่ยเหลือช่องประมาณเนี้ย ประมาณแบบเท่าหน้าเราเนี่ย ก็มี หลังไวๆเดินผ่านประตูไปอีกทีนึง ก็เป็นชุดหมีชุดเดิมเลยกับที่เห็นชั้น4แต่เราไม่แปลกใจไงเพราะว่า ไอ้ข้างลิฟต์เนี่ยก็มีบันไดหนีไฟที่ใครก็สามารถเดินลงมาได้เหมือนกันก็คิดว่าพี่คนเมื่อกี้คงเดินลงบันไดหนีไฟมาแล้วมันก็นานพอเพราะประตูเปิดอยู่พักนึงกว่าเราจะกดใช่ไหมกว่าลิฟต์จะปิดก็คงเดินลงมาแหละ ก็ไม่ได้คิดอะไรพี่เขาก็เดินผ่านไป ประตูลิฟต์ก็ปิดปึ้ง ไม่มีอะไรก็เราเดินเราก็ยืนเช็คมือถือไปเรื่อยๆเช็ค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  ลิฟต์ก็ลงมา ตึ้งจอดที่ชั้น2เหมือนเดิมนะครับประตูลิฟต์เปิดปั้ง เราหันไปมองปุ๊บปุ๊บไม่มีใคร ก็อะ ลิฟต์มันคงรวนจริงแหละแม่งจอดทุกชั้นเลยไม่เป็นไรหรอกชั้นต่อไปก็เป็นชั้นที่เราจะออกอยู่แล้วนี่ ก็หันไปปิด หันไปกดปิดประตูลิฟต์ ลิฟต์ก็ปิด แต่รอบเนี้ยลิฟต์มันปิดช้ามากมันแบบคือปกติลิฟต์มันก็ปิดช้าอยู่แล้วนะมันก็จะแบบคือ กึกงี้ถูกป่ะแต่รอบเนี้ยลิฟต์แม่งปิดเงี้ย คือช้าช้าแบบผิดปกติหนักมากอะ แล้วพอลิฟต์มันปิดมาเรื่อยๆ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  จนเหลือช่องเท่าเดิมอย่างเงี้ยช่องเท่าหัวผมเนี่ย ก็เห็นคน เดินหลังไวๆ ผ่านหน้าลิฟต์ไป ใจคอเริ่มไม่ดีแล้ว ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วอะพี่เขาจะแบบ ลงทุนเดินลงบันไดเดินผ่านลิฟต์ แล้ว ลงเดินบันไดแล้วก็เดินผ่านลิฟต์ไปทำไมเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ก็ในใจก็คิดแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆแต่ก็ เอาวะข่มใจไม่เป็นไรแล้วกัน ลิฟต์ก็ค่อยๆปิดมาเรื่อยๆแล้วก็หยุดกึก ประตูลิฟต์ไม่ยอมปิดมันเปิดค้างไว้อยู่เงี้ย เราก็ เอาแล้ว ลิฟต์นะเว้ยคือคนติดในลิฟต์ตอนเที่ยงคืนอะ ที่มหาลัยไม่ค่อยมีคนแล้วอะ เรียกว่าไม่มีคนเลยก็ได้มีแค่แบบ ยามเฝ้ามีเด็ก 2-3 คนนั่งอ่านหนังสืออยู่ก็ว่าไปแต่คือมันชั้น2ไง แล้วลิฟต์แม่งค้างอยู่เงี้ย เราก็อ่ะ ทำอะไรไม่ถูกก็ไปรูปไปกดไอ้ปุ่มกระดิ่งตรงรูปลิฟต์เนาะมันจะมีปุ่มที่เป็นกระดิ่งก็เผื่อว่ากดปุ๊บจะมียามตอบอะไรอย่างนี้ ก็ลองกดไปกริ๊ง กริ๊ง ก็ไม่มีใครตอบ อ่ะ เอาไงดี มือถือแล้วกัน ลิฟต์ยังไม่ปิด มือถือยังมีสัญญาณอยู่ ก็เลยกดเบอร์ไปหาเพื่อน พอกดไปปุ๊บเนี่ยตึ๊ด ขอโทษค่ะเลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ อ่ะ มันคงถึงบ้านละมันคงนอนแล้วแหละก็โทรหาเพื่อนอีกคน ตึ๊ด ขอโทษค่ะเลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้2คนกันละ อ่ะคนที่3ขอโทษค่ะคำเดิมเลยคือโทรหาใครก็ไม่ติด ก็คิดอะไรไม่ออกโทรหาแม่แล้วกัน แม่คงไม่ด่าเราหรอกเราติดอยู่ในลิฟต์อะแกคงเข้าใจแหละ ก็ตืด ตืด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 เหมือนสัญญาณโดนตัดทิ้งไปซะอย่างนั้นละ แล้วพอเรามาดูในมือถืออะ ไอปกติมันจะขึ้นแถบสัญญาณถูกไหม อ่ะถึงจะอยู่ในลิฟต์แต่ประตูก็เปิดอยู่อะก็คือไม่ได้บอดสัญญาณขนาดนั้นนะก็อย่างน้อยก็ต้องมีแบบสักขีด2ขีดอะ แต่ในมือถือเนี่ย ไม่มีเลยสักขีดเดียวก็คือขึ้นเป็น no service เหมือนสัญญาณมันโดนตัดหายไปจากมือถืออะ เราก็ ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมละก็เริ่มไม่โอเคละ อ่ะเราก็พยายามแบบกด ตะโกนออกไปข้างนอกว่ามีใครอยู่ไหมครับช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์ ก็ไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งสัก5นาทีประมาณ 3-5 นาทีแต่เป็น 3-5 นาทีที่รู้สึกว่านานมาก คือ มันติดอยู่ในลิฟต์อะ3นาที5นาทีมันน่ากลัวนะ เราก็เริ่มหมดหวังละก็เริ่มคิดว่าอ่ะ เดี๋ยวค่อยตะโกนระยะเป็นระยะแล้วกันแต่ก็นั่งอยู่นะไม่เป็นไรหรอกสักคืนนึง ก็เริ่มทำใจละ สักพักหนึ่ง เหมือนมีเงาอะไรอะลอดผ่านช่องลิฟต์มาเงี้ย คิดนะครับว่าเนี่ยคือ ช่องประตูลิฟต์ เนาะ อ่ะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะก็มีเงาแบบเนี้ยโผล่มา จ้องหน้าเราเว้ย เขาลอดแบบเขาลอดมองมาเงี้ยจากช่องลิฟต์อะแล้วเขามองเราอะ คือความคิดแรกของเราคือเชี่ยดีใจ มีคนมาช่วยแล้วบอกพี่พี่ พี่ช่วยผมออกหน่อย แต่ผมลืมสังเกตไปว่า หัวเขาอะ ตั้งตรงอย่างเงี้ย แล้วตัวเขาไปไหนวะ เออ คือมาแค่หัว แต่ไม่มีตัว ผมก็แบบ ช็อก ทำอะไรไม่ถูกบอกเลยจังหวะนั้นคือแบบ นิ่ง นิ่งไปเลยแล้วก็ยืนจ้องอยู่กับไอ้หัวเนี่ย ที่มองลอดผ่านช่อง ประตูลิฟต์มาเนี่ยแล้วเขาก็ค่อยๆแบบ ออกไป หายออกไปจากช่องลิฟต์สักพัก มีคนเดินผ่าน ใส่ชุดหมี สีเทาตุ่นๆขุ่นๆหน่อย เราก็รีบตะโกนพี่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 ช่วยผมด้วยพี่ช่วยผมด้วย ไม่มีใครตอบครับ ไม่มีใครเดินมาเลยคือ อย่างน้อยมันต้องได้ยินบ้างแหละ ว่าแบบ ตะโกนอ่ะคือตะโกนเสียงดังอ่ะแล้วเพิ่งเดินผ่านลิฟต์ไปเมื่อตะกี้เนี่ย ก็ไม่น่าจะไม่ได้ยิน ผมก็ตะโกนตะโกนตะโกนไป สักพักนึงแหละประมาณแบบ 2-3 ครั้งอ่ะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะ ก็มีคนมาแบบ มา ปึ้งประตูลิฟต์อ่ะ เหมือนแบบมีใครมากระแทกประตูลิฟต์อ่ะเราก็ผงะเว้ยคือแบบ อะไรวะณตอนนั้นคือ อะไรวะ อีหยังวะแบบหนักมาก ก็ เริ่มกลัวแล้วเริ่มเข้าใจแล้วว่าไอ้สิ่งที่เราเจออยู่เนี่ย มันไม่ปกตินะ เราก็พนมมือเลยครับ พนมมือ อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนู่นนี่นั่นหลับตา สักพักประตูลิฟต์ปิด กึกแล้วลิฟต์ก็เลื่อนลงกึ่ง จอดตึ้งที่ชั้นหนึ่งประตูลิฟต์เปิด moment ที่ประตูเปิดอะผมวิ่งเลย วิ่งออกจากลิฟต์แล้วอ้อม จะวิ่งไปที่รถ ยามเห็นยามก็ถามว่าน้องน้องเป็นไรนู่นนี่นั่นผมไม่สนใจอะไรเลย ผมวิ่งผ่านตรง โถงใต้ตึกอะ วิ่งผ่านร้านกาแฟวิ่งผ่านศาล เลี้ยวขวาวิ่ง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 ไปอีก300-400 เมตรถึงรถ ปึ้งปิดประตูกึ่งสตาร์ทรถเตรียมตัวออก พอเข้าเกียร์ดี มี ร่างหนึ่งยืนอยู่หน้ารถ ใส่ชุด ช่างชุดหมี สีเทาตุ่นๆยืนชี้หน้าผมอยู่อย่างเงี้ย ยืนชี้อย่างนี้เลย ผมก็ทำอะไรไม่ถูกครับ พนมมือตามสูตร นู่นนี่นั่น หลับตาแล้วก็คิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คิดถึงเจ้าพ่อศาลที่เราวิ่งผ่านมาเมื่อตะกี้ ลืมตา ฟึบ หายไป ไม่มีใคร แล้วก็ โล่งใจแล้ว ผมมือจับพวงมาลัยเตรียมตัวออกแล้ว เจ้ากรรมเอ้ยเจ้ากรรม ตาผมอะ มองไปข้างล่าง ระหว่างขาผมเนี่ย มีหัว หนึ่ง หัวเดียวกับที่เห็นตรงช่องลิฟต์นั่นนะ วางอยู่บนตัก และยิ้มให้ผม หลังจากนั้นภาพตัดเลยครับ ไม่รู้ตัวเลยครับ ตื่นมาอีกทีก็คืออยู่ในรถอะรถยังสตาร์ทอยู่นะ เช้าแล้วอะประมาณ ตีห้า 6 โมงเช้าอะ แล้วผมก็พยายามแบบไปถาม แม่บ้าน ที่มหาลัยถามยามนู่นนี่นั่น ก็ไม่มีใครรู้อะไรไม่มีใครให้คำตอบอะไรผมได้ จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า ไอสิ่งที่ผมเห็นผมเจอเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ และเท่านั้นแหละครับเรื่องมันก็จะประมาณนั้น ถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ข้างๆปุ่ม subscribe ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ของช่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ